Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
You have defeated an enemy.
ของเราถูกโจมตี
Ultimate. Ultimate. Enemy has been defeated. Onslaught. Shut down.
100 คนนะคิดดู
คนนิ้ววายของผม
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
มาในที่สุดโหแล้วไม่รู้กดเข้าห้องทันได้ไงนะของเงินทองจังอ่ะ <laughs> ก็งงกับตัวเองอยู่ว่ากดทันได้ไง <laughs> จบบนดีกว่า ฝั่งนู้นเป็นบีแจนซะด้วย จบบนดีกว่า โหแล้วฝั่งนู้นตัวต้นเกมอย่างเยอะตัวเลทก็มีแค่ลิเลีย ได้
รวมตัวป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โอ้ยไม่ได้แอซิดเลย
Dragon and Slayer have appeared.
โอเค บีแจมาว่ะ แต่บีแจแม่งซีซีอย่างเยอะเลย
Black magic is one of the rare fair trades in this world.
มันก่อแต่อายะอย่างเดียวเลยวะลิเลียไอไม่ดิอายะไม่ก่อแต่ลิเลียอย่างเดียวเลย บายมี ดูลิเลียนะดูลิเลียนะ ลิเลียมันเข้าสุดอะ
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ไหวไหมน่ะ โอ้โห หนีหมดเลยอ่ะ ตายซะ ตายซะ ยายาไม่ทันละ โอ้ย ไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยหนูลืมไปว่าอันนี้ไม่ใช่คนดู
นี่มัน skill ไปแล้วด้วย ตายไปดี <laughs> พวกกูลุมสกรรมกันยำกันอย่างเงี้ยแหละ <coughs> อย่าทิ้งล่างจ้า
An enemy has been defeated.
โจมตี เอาเลย
ไม่มีใครดูล่างเลย มันไม่ยอมเล่นอ่ะ
Defeated an enemy.
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เก็บ skill หนึ่งไว้เก็บ skill หนึ่งไว้ แลกกันแลกกันแลกป้อมแลกป้อมแลกป้อม
Your team has destroyed a tower.
แลกป้อมหมดไปแล้ว มันน่าจะเอามังกรนะ ไม่รู้ใช่เปล่านะไม่รู้มันเอามังกรเปล่านะ นั่นไงว่าแล้วมันเอามังกรจริงด้วย มันเอามังกรจริงด้วย แต่มันเอาไปละมันช่างอะ
รวมตัว ถอย ได้เลย
ไหวไหมเนี่ยโอเคน่าจะได้อยู่แหละเพราะจับลิเลียได้ขนาดนั้นละ
Defeated.
ดูดิบีแจมันจะมาไหม เอลสูคนนี้มันเล่นเป็นนะเนี่ย อ๋อ full damage ซะด้วยนะบีแจน่ะ แล้วมันเอาคิกซี่ด้วยนะ รสนิยมดีเหมือนกันเนี่ย
Enemy onslaught.
เข้าไปกลางๆก่อนแล้ว
อาญาโดนแหลมมากเลยทุกคน อาญาแหลมโอ้โอ้โอ้
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์เพราะนายก็เหมือนกัน
เฮ้ยบอกแล้วคุณรู้หรือเปล่าอ่ะ ใช่แฟนคลับเลยอ่ะคุณ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เต็มหน้าไปดีดิพี่แจน ออกนี้ดีกว่าฟอสกาดเลย ลืมออกของ อ้าวปิงอย่างนี้ก็เสร็จดิ ปิงอย่างนี้ก็เสร็จปิงอย่างนี้ก็เสร็จ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บักเขาให้ นี่ก็ ซูมจังเลย ซูมจังเลยซูมจังเลยฮะซูมจังเลย ซูมจังเลยฮะมึงนี่ <laughs> ชอบซื้ออย่างเดียวแล้วมึงอ่ะ เฮ้ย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 มึงทำร้ายเงินทองมึงทำร้ายเงินทอง ทำร้ายเงินทองเหรอทำร้ายเงินทองจังเหรอ
ใจตัวเองไอ้สัสกูจะแตกอยู่แล้ว
มันมาอีกแล้ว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 
โอ้โหไฮยาเตะแม่งโดนปิดชิบหายแล้ว นั่นแหละไฮยาเตะ
Have evolved.
เอา dark ดีกว่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะเงินทองจังไม่เป็นไรนะ โอ้ยจะเรียกติดจังตลอดโอเคเรียก เงินทองจังดีกว่าดีละ สวัสดีจ้ะ สวัสดีก็ มัน โอ้ชิต แม่งอติเพื่อกูเลยดีกว่า
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที รวมตัว
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยครับมาหน่อย เขารอบนให้อยู่เลย โอ้ยมันเห็นว่ะ ล่างหมาโอเค ไปล่างนั้นละ
Brought to fruition by me.
รอบีแจนั่นก่อน
An enemy has been defeated.
เอ้ยบนก็เอ้ยบนทำดีเหมือนกัน มันรอกูอะ
Enemy onslaught.
ตายไปซะ
Double kill.
ตายไปซะ <laughs> ฝั่ง โอ้ มูลาดีกว่านะถ้าจะเล่นเซตนั้นอะ
Destroyed a tower.
มูลาโอเคอยู่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ออกเจาะอะไรดีนะ
Call out all you.
อะไรมันเล่นไม่เป็นนะมันเล่นแบบกลัวๆไงไม่รู้ โอ้ซูมอย่างเดียวเลยสุ <coughs> รอบีแจมารอบีแจมา โอ้ยแม่งเช็คเป็นเว้ย
You will no longer.
ถอย
ถอยดีกว่า
ช่วยด้วย
ไปละ ไปละ
ถอย
ไปแล้วเด้อไม่อยู่แล้วเด้อไม่อยู่แล้วเด้อไม่อยู่แล้วเด้อ
An enemy has been defeated.
เอาได้ด้วย เอาเล่นได้อีก
Ally has been defeated. Double kill.
คิดว่าไม่รอดหรอกนะไม่รอดหรอกนะ
Kill.
กัน damage เลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ฮิฮิ ฮิฮิ จบเลยดีกว่า แค่มีการด่าด้วย <laughs> ไม่เจ็บหรอกนะ สบายแล้ว